กับเวียดนามที่การประชุมสุดยอดอาเซียนและอาเซียนบวกสามสมัยพิเศษว่าด้วยโควิด สิบเก้า เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาประสบความสำเร็จด้วยดี ซึ่งช่วยเสริมสร้างความร่วมมือของอาเซียนในการรับมือกับโควิด สิบเก้า ให้มีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น ในช่วงที่ผ่านมานั้นสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยดีขึ้นเป็นลำดับ เราสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดี โดยไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศมานานกว่าหนึ่งเดือน ผู้ติดเชื้อที่พบเป็นผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ และอยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐ ดังนั้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา รัฐบาลจึงได้เริ่มผ่อนคลายมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิต แต่ก็ยังคงบังคับใช้มาตรการด้านสุขอนามัย การรักษาระยะห่างทางสังคม และการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะในการติดตามตรวจสอบผู้ใช้บริการในสถานที่ต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดระลอกที่สอง ในขณะที่เรากำลังปรับตัวกับวิถีเพื่อรับวิถีใหม่ อีกด้านหนึ่งเราก็กำลังรับมือกับสภาพภูมิรัฐศาสตร์ของโลกที่ผันผวนมากขึ้น เราได้เห็นการเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจ การเพิ่มขึ้นของกระแสชาตินิยมและต่อต้านโลกาภิวัตน์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและเสถียรภาพระหว่างประเทศ และท้าทายระบบพหุภาคีนิยม อาเซียนจึงควรร่วมมือกันต้านกระแสเหล่านี้ เสริมสร้างระบบภูมิภาคนิยมให้เข้มแข็ง และส่งเสริมการช่วยเหลือเกื้อกูลระดับโลก ผนึกกำลังในการรักษาความเป็นกลางเป็นแกนกลางของอาเซียน ในสถาปัตยกรรมภูมิภาค หลีกเลี่ยงการถูกบังคับให้เลือกข้าง และต้องเป็นสะพานเชื่อมโยงมหาอำนาจที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับภูมิภาค ใช้มุมมองของอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิกให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้อาเซียนสามารถรักษาสันติภาพเสถียรภาพ ทั้งทางบก ทางอากาศ ทางทะเล ด้วยการเจรจา หารือร่วมกัน และส่งเสริมการพัฒนาทางเศรษฐกิจในภูมิภาคได้อย่างยั่งยืน ตามเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้งอาเซียนกว่า ห้าสิบ ปีมาแล้วนะครับ ในการนี้ผมขอเสนอ สาม แนวทางเพื่อขับเคลื่อนอาเซียนในยุคหลังโควิด สิบเก้า ดังนี้ ประการแรก อาเซียนที่เชื่อมโยงกันมากยิ่งขึ้น เราต้องทำให้อาเซียนกลับมาเชื่อมโยงกันอย่างแท้จริงโดยเร็ว ด้วยการเร่งดำเนินการตามแผนแม่บทว่าด้วยความเชื่อมโยงระหว่างกันในอาเซียน เอ็ม แพค สองพันยี่สิบห้า ต่อไป และส่งเสริมความเชื่อมโยง และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสีเขียว เพื่อสร้างอาเซียนที่ไร้รอยต่อและมีความยั่งยืน นอกจากนี้ เราควรเริ่มพิจารณาแนวทางร่วมกันในการผ่อนคลายมาตรการที่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทาง เพื่อช่วยฟื้นฟูธุรกิจและการเดินทางระหว่างกันของประชาชน โดยอาจจะพิจารณาความเป็นไปได้ ในการจัดทำข้อตกลงระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน ที่มีความพร้อมก่อนเพื่อจะสร้างช่องทางพิเศษสำหรับนักธุรกิจและการไปมาหาสู่ของประชาชนบนพื้นฐานของมาตรการด้านสาธารณสุขที่ยอมรับร่วมกัน ประการที่สองอาเซียนที่เข้มแข็งขึ้นโดยการสร้างความเข้มแข็งจากภายใน ผ่านการขับเคลื่อนการบูรณาการทางเศรษฐกิจอย่างแข็งขันต่อไป และเร่งลงนาม อาร์ ซี อี พี ภายในปีนี้ เพื่อช่วยให้อาเซียนฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว และเพิ่มความน่าสนใจของอาเซียน ในการเป็นฐานการผลิตและตลาดขนาดใหญ่ในภูมิภาค นอกจากนี้ในช่วง สิบ ปีข้างหน้า เศรษฐกิจดิจิทัล คือกุญแจสำคัญที่จะเพิ่มมูลค่า จี ดี พี ของอาเซียน ให้สูงขึ้นอีกถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้น เราจึงต้องส่งเสริมการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัล รวมถึงการพัฒนาทักษะความรู้ด้านดิจิทัลควบคู่กับการส่งเสริมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อจะแสวงหาโอกาสใหม่ๆทางเศรษฐกิจและลดต้นทุนในการทำธุรกิจ นอกจากนี้ อาเซียนจะต้องต่อยอดจุดแข็งในด้านความหลากหลายทางชีวภาพโดยอาศัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าและบริการที่มีมูลค่าสูง ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ประการที่สามอาเซียนที่มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น เราต้องร่วมสร้างภูมิคุ้มกันในระยะยาวเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับความผันผวนและความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในการนี้ผมขอร่วมสนับสนุนให้คณะมนตรีประชาคมอาเซียนทั้งสามเสาหลักเริ่มจัดทำแผนฟื้นฟูเพื่อวางแนวทางการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่อาเซียนในอนาคต โดยต่อยอดจากความสำเร็จด้านต่างๆที่อาเซียนได้ร่วมกันขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการสร้างประชาคมที่เอื้ออาทรและแบ่งปันกันและการสร้างความยั่งยืนในทุกมิติ ทั้งนี้แผนดังกล่าวควรครอบคลุมประเด็นความมั่นคงทางสาธารณสุข โดยเฉพาะหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า และการใช้กองทุนอาเซียนเพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า เพื่อส่งเสริมความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาวัคซีน ซึ่งถือเป็นสินค้าเพื่อประโยชน์สาธารณะ ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกันในราคาที่สมเหตุผล ทั้งนี้ ไทยจะร่วมบริจาคเงินจำนวน หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ สนับสนุนกองทุนดังกล่าวเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของอาเซียน นอกจากนี้อาเซียนควรเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งเรามีความได้เปรียบ เชิงเปรียบเทียบ และการส่งเสริมความมั่นคงของมนุษย์ โดยเฉพาะจากการพัฒนาทุนมนุษย์ การส่งเสริมการเรียนรู้ในทุกช่วงวัย การพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของโลก ตามแนวทางที่ระบุไว้ในปฏิญญาอาเซียน ว่าด้วยการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปของงาน อีกประการหนึ่งที่สำคัญ ก็คือความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการป้องกันแก้ไขปัญหาด้านสิทธิมนุษยชน และการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนกับการประกอบการธุรกิจ ซึ่งไทยได้เริ่มดำเนินการแล้ว ปัญหาการค้ามนุษย์ การก่อการร้ายอาชญากรรมข้ามชาติ ภัยคุกคามจากไซเบอร์ ผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ปัญหายาเสพติด การทำประมงผิดกฎหมายอย่างจริงจัง เพื่อความสงบสุข ความปลอดภัยของภูมิภาคและประชาชนของเรา สำหรับไทยเราได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เน้นการสร้างความเข้มแข็งจากฐานราก และคำนึงถึงความพอประมาณมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี มาประยุกต์ใช้ควบคู่กับการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยหลักปรัชญาดังกล่าวสามารถเป็นแนวทางหนึ่ง ที่จะช่วยสนับสนุนให้อาเซียนกลับมาเข้มแข็งกว่าที่เคยเป็น ซึ่งไทยพร้อมจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในเรื่องนี้กับประเทศสมาชิกอาเซียน ผ่านศูนย์อาเซียนว่าด้วยการศึกษาและการหารือด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน นอกจากนี้วิกฤตโควิด สิบเก้า ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าอาเซียนต้องยึดมั่นแนวทางการมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง และให้ความสำคัญกับการดูแลประชาชนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางซึ่งรวมถึงแรงงานข้ามชาติ ผมจึงขอใช้โอกาสนี้ขอบคุณเพื่อนประเทศสมาชิกอาเซียน ที่ได้ดูแลช่วยเหลือคนไทยในประเทศของท่าน และอำนวยความสะดวกในการส่งคนไทยกลับบ้าน ในขณะเดียวกัน รัฐบาลไทยก็ได้ดูแลให้ความช่วยเหลือพลเมืองของประเทศสมาชิก ที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยมาโดยตลอด โดยได้อำนวยความสะดวกการเดินทางกลับประเทศของพลเมืองอาเซียนในไทย ทั้งเมียนมา มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม สิงคโปร์ รวมจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน อีกประการหนึ่ง เราคงต้องเร่งดำเนินงานในเชิงรุก โดยการร่วมประชุมหารือทางไกลกันเพื่อขจัดปัญหาอุปสรรค ความล่าช้า และมีการเตรียมความพร้อมในทุกมิติ เมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายเป็นปกติ เราจะได้ดำเนินการได้โดยทันที ท้ายที่สุดนี้ ผมยินดีร่วมรับรองวิสัยทัศน์ผู้นำอาเซียน ว่าด้วยการที่อาเซียนจะต้องมีความแน่นแฟ้นและตอบสนอง และขอแสดงความมุ่งมั่นของไทย ในการร่วมมือเสริมสร้างความร่วมมือ และความเป็นปึกแผ่นในอาเซียน ควบคู่ไปกับการแสวงหาความเป็นหุ้นส่วนกับภาคีภายนอก ให้สามารถตอบสนองกับทุกความท้าทายทั้งภายในและภายนอกภูมิภาค นับจากนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ก็เพื่อให้อาเซียนเป็นประชาคมของประชาชนที่ทุกคนก้าวไปด้วยกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และเป็นประชาคมแห่งอนาคตที่เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของโลกต่อไป สวัสดีครับ